สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับมาจัดแคมซิ่งเวฟร้อยให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าทำฝามาครับ กระเดื่องยันใส่ไม่ได้นะครับ ก็แก้แคมได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาเจียแคมอีกแล้วครับผม วันนี้ก็เจียหลายตัวครับยี่สิบสามสิบตัวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเสร็จทันหรือเปล่านะครับผม ไม่ทันก็ต้องวันถัดไปนะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ต้นจัดท้ายไหลนะครับ ทำฝามาใส่ไม่ได้นะครับ จัดให้เลย ของเดิมลูกค้ามานะครับ ยก หกจุดห้า นะครับ เพิ่มเป็น เจ็ด มิลนะครับ แต่ว่า กระเดื่องนะครับ ของลูกค้าใส่ไม่ได้ค้ำสปริงนะครับ แคมยกเยอะท้ายวาล์วก็ต้องยาวเป็นธรรมดาครับ อันนี้เราก็แก้แคมให้ครับ เงาวับครับ สวยด้วยเงียบด้วยแรงด้วยนะครับ มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ถ้าแรงก็ต้องดังหน่อยนึงครับ <laughs> ถ้าเงียบก็ไม่ค่อยแรงครับ เพราะว่าท้องแคมนะครับ สำคัญนะครับ ปิดช้ากำลังก็ไม่ค่อยมี นะครับผมปิดเร็วกำลังดีแต่ว่าดังนะครับ ก็ต้องเลือกเอาละครับ ว่าจะให้ดังนิดๆหรือเปล่านะครับเพื่อการ แลกกับความแรงนะครับถ้าเงียบสนิทก็ ยกน้อยๆยอดกลมๆนะครับ ก็จะเงียบนะครับ ใกล้แล้วครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเก็บท้องก่อนนะครับผมเก็บท้องแคมก่อน ได้แล้วครับผมทีนี้ก็นะครับ จะทำการนะครับ เก็บยอดต่อครับ เสร็จแล้วครับผม มาล็อกไว้แน่นเลยครับเอาออกยากด้วยครับทีนี้ อ่า แค่นี้ก็พร้อมแรงแล้วครับลูกค้า ใช้เวลาไปกี่นาทีครับ
ห้าหกนาทีครับ
หืม
ห้านาที
ห้านาทีเองเหรอเจียแคมตัวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันจะเร็วไปแล้ว นี่ก็คือผิวครับแคมที่เจียนะครับ เห็นไหมครับผม อันนี้ กลับทาง <laughs> นี่ตัวหนังสืออย่างนี้นี่ครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็ชุบน้ำมันหน่อยกันสนิมนะครับดูองศาดูยอดครับสวยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับสวยเลยนะครับผม เร็วแรงเงียบนะครับจัดให้ตามสั่งครับลูกค้าสวัสดีครับ